ตามระเบียบนั่งตามระเบียบนั่งตามระเบียบนั่ง ทั้งหมดแถวตรง เอาเร็วเร็วเร็วจัดแถว แถวตรง จัดแถว แถวตรง ต่อไปจะสั่งซ้ายหันขวาหันนะ ทั้งหมด ซ้ายหัน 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 ขวาหัน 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 นิ่ง หน้ามองตรงยืดตัวตรง ทั้งหมดนั่ง รีบรีบตามระเบียบนั่งตามระเบียบนั่งตามระเบียบนั่ง นิ่ง ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเวลานิ่งมองมาข้างหน้า ตามระเบียบนั่ง ทั้งหมดแถวตรง